จะระเบิดไหมครับ ไม่ระเบิดถุงสุดท้ายไม่ระเบิดอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรครับจิมมี่
ถุงระเบิด
ถุงระเบิดครับนี่นะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมี เรามาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ครับอันนี้เรียกว่าอะไรจิมมี่
อันนี้เรียกว่าชู
เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาแล้วก็ถุงแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็สีผสมอาหารเริ่มทำกันเลยไหมจิมมี่
เริ่ม
โอเคเดี๋ยวมามาลองใส่ให้ถุงหนึ่งก่อนนะ
เลย
สีของเรามีสีอะไรบ้างนะจิมมี่เอาใหม่ดิ
แล้วก็นี่ นี่
สีอะไรอันนี้
อันนี้ แดง
เออแดงแล้วก็มีสีอะไรอีก
ส้มชมพูฟ้า
เขียวโอเคมีกี่สีอ่ะอันนี้มีกี่สีนะดีลูก
เขียวแดง หนึ่งสอง สามสี่ห้า
โอเคห้าสีเริ่มเลยนะเดี๋ยวมามาลองใส่ก่อนนะไปอยู่ได้
Crocodile. How to die crocodile?
เอาวาดจิมมี่อยากวาดอะไรวาดเลย
What จระเข้
จะวาดก่อนเอาเอาวาด
What จระเข้
จระเข้เอา
อันนี้ขา
อ่าโอเค
แล้ว ก็นี่ อันนี้
จระเข้ต้องเป็นสีฟ้าเอาสีฟ้านะเอาสีฟ้าอันนี้
หน้า
อ่า
แล้วก็
ตกยัง
ขา เริ่ม
ใส่อันดับแรก
วันนี้ก็ได้
วาดแล้วใช่ป่ะอันดับแรกเราใส่
สีส้ม
น้ำส้มสายชู น้ำไม่ใช่น้ำส้มสายชู
อัน
นิดหน่อย
หมด อย่างนี้ก็ได้
โอเคอันดับแรกเราใส่อันดับแรกนะจิมมี่เราใส่น้ำ
นะ
แล้วก็จิมมี่เอาสีฟ้าใช่ไหม เทสีฟ้าจิมมี่ใส่สีฟ้าให้มามะ
สิสิ เอา
นี่นี่นี่ใส่สีฟ้าให้มามะเทใส่เลยลูก เทนี่เทตรงนี้เทตรงนี้ ให้มันเป็นสีฟ้า แล้วก็
ต่อไปก็บิด
สีฟ้า แล้วก็ ต่อไปเราก็
บิด บิด
บีบ บิดอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
แล้วก็เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา <laughs> กลัวเองแล้วเนี่ย โอ้โนโนจิมมี่เอาจะระเบิดแล้วนะ เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดานะ
เฮ้ยจะระเบิดแล้วอ่ะ
ใช่อ่ะลองถุงแรกก่อนนะแล้วก็ปิดจิมมี่ปิดถุงให้หน่อย
ปิด
ปิดปิดโค้ช เออนะปิดอันนี้
เฮ้ยมันมามาปะมันจะระเบิดแล้ว
เอาไงเนี่ยจะระเบิดปะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ระเบิด ไม่ระเบิดอ่ะ เอาใหม่
เมื่อกี้ใส่เบอร์เก
จิมมี่เอาสีอันนี้เมื่อเมื่อกี้เราทำไปแล้วไม่ระเบิดเรามาลองใหม่ จิมมี่เอาสีอะไรต่อ
มาว่าลูกก่อน
อ่ะนี่อันนี้ว่าแล้ว จิมมี่เอาสีอะไร
เอาสีชมพู
สีชมพูนะ คราวนี้เอาสีชมพู โอเค ชมพู ชมพู in English บอกว่าอะไรนะ What color จิมมี่ pink โอเค
พิง เย้
pink ใส่จิมมี่ใส่
มามาใส่
อ่ามามาใส่นะ ชมพู
เฮ้ย วาดรูปอีกหน่อย
อ่าจิมมี่วาดอันนี้ ระหว่างที่เรารอจิมมี่จิมมี่วาดอันต่อไปชมพู แดงเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชู เราทำอะไรผิดปะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็
ฮาโลวีน
เบกกิ้งโซดา
เย้ เอ้ยยัง
ระหว่างนี้จิมมี่ก็วาดรูปถุงต่อไปนะครับผม ถุงเมื่อกี้อาจจะใส่น้อยเกินไปอ่ะ เดี๋ยวลองก่อนนะ โอเค จิมมี่โอเค
เย้
ลองไป ถ้ามันไม่สำเร็จแปลว่าหมอน่าจะทำอะไรผิด อ้าว one two three ไปลองอ่ะจิมมี่ เอาแล้วนะ one two three นะเมื่อกี้เราทำไปสองถุงแล้วมันไม่ระเบิด มาม่ามาม่าน่าจะทำอะไรผิดพลาด น่าจะไม่ต้องใช้น้ำมาม่าจะไม่ต้องใช้ เอ้ยจิมมี่ระวังโดนพื้นลูก ไม่ต้องใช้น้ำใส่เอาใหม่ใส่น้ำส้มสายชูเลยนะ จิมมี่บีบน้ำส้มสายชูให้หน่อย อ๋อจิมมี่วาดรูปอยู่ค่ะ <laughs> จิมมี่วาดรูปสวยๆนะ โอเคน้ำส้มสายจิมมี่ต่อไปเอาสีอะไร อันนี้เอาสีอะไรลูก
เอาสีแดง
แดงใช่ไหมโอเค แดง แดง แดง
เราจะมีวาดลูกให้เสร็จก่อน
ได้วาดไปกี่ถุงแล้วน่ะ
วาดไปสาม
โอ้ยสีแดงอันนี้สวยอ่ะ ดูสีแดงดิลูก โอเค สีแดงแล้วก็
เมื่อกี้สีชมพูไม่แตก
เบกกิ้งโซดาอัดไปเลยจ้ะ มันต้องระเบิด มันต้องระเบิดบ้างสิไหนเบกกิ้งโซดาอัดไปทั้งก้อน เอาแล้วนะจิมมี่
เอาแล้ว
หนึ่ง
บิดก่อน
สอง
บิดไปยัง
ปิดแล้ว <laughs> หนึ่งสองสามเฮ้ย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 ไม่ระเบิดจิมมี่ทำไมอ่ะ ไม่ละรออีกแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น เอาใหม่ next one จิมมี่เอาแล้วไปไหน
เอา
สามถุงผ่านไป อ่ะต่ออันนี้มันต้องระเบิดใส่น้ำส้มสายชูไปเลยครึ่งซอง เอาไปให้หมดขวด โอเค ต่อไปจะมีอันนี้สีสีอะไร
เย้ เอาสีเขียว
เขียว โอเค เปลี่ยนสีอีกแล้วนะครับผม เอาทุกสี สีเขียวนะ โอ้สีเขียวก็สวย เขย่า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 เอ้ยสีเขียวสวยแล้วจิมมี่ โอเค แล้วก็หมุน บิดหมุนเข้าไป แล้วก็เบกกิ้งโซดา เอาไปเลยหนึ่งกรัม เพิ่มให้อีกหนึ่งกรัม แค่ระเบิดถุงเดียว ภารกิจเราสำเร็จครับผม สรุปจิมมี่ไม่ได้เล่นเลยนะหมามาทำ <laughs> จิมมี่วาดรูปให้หมามาใช่เปล่า โอเค เอาแล้วนะ ปิดแล้วนะ
เฮ้ยทำไม
จิมมี่ว่าจะระเบิดปะคราวเนี้ยจะระเบิดปะเอานะหนึ่งสองสาม เฮ้ย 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 เกือบ เกือบระเบิดดิ จิมมี่ เกือบแล้ว เกือบระเบิดแล้วมันแตก
เขย่าดิ
มันระเบิดแล้วนี่
เขย่า
เฮ้ย นี่ นี่ค่ะ แบบบวมเป่งสุดๆแล้วอะ นี่ อีกนิดเดียวระเบิดแล้วอะ จิมมี่
เฮ้ยเป็นดิ
เฮ้ยอะไรอะ ไม่แตกไม่แตกเอาใหม่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี โอเคเข้าไปเลย
เอาสีส้ม
ความพยายาม สวยงามกว่าชัยชนะเสมอ มาสู้ต่อกัน เมื่อกี้เราใกล้ระเบิดแล้วใส่เข้าไปใส่เข้าไปอีกน้ำส้มสายชู โอเค หมดขวดอะไม่ต้องปรุงแล้วโอเค ต่อไปจิมมี่เอาสีอะไรรอบนี้
เริ่มเนี้ยสีส้ม
ส้มนะ ส้ม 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 ส้มจ้า
เย้
ส้ม โอเค เบกกิ้งโซดา
นี่หมดยัง
ยังไม่หมดลูก แต่เนี่ย น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาจะหมดแล้ว เอาไปอีก เมื่อกี้มันจะ bomb แล้วว่า เมื่อกี้มันจะ bomb เอาคราวนี้ bomb แน่ ไปเยอะมากแล้วนะ โอเค ต่อไป ต่อไป จิมมี่จะถือบ้างเปล่า จิมมี่จะถือเปล่า จิมมี่จะลองใส่ไหม
ไม่ลอง
จิมมี่อยากวาดรูปใช่เปล่า โอเค วาดนะ
ให้จะเป็นคนวาด
โอเค one two three อันนี้ระเบิดแล้ว อันนี้ระเบิดเมื่อกี้ เมื่อกี้ระเบิดไปแล้ว ของเรา ระเบิดไปแล้วลูก อันนี้ระเบิดอีกแล้วนึงอันนี้ระเบิดแล้วเรียบร้อยจิมมี่ ดูหน้าจิมมี่ดิ จิมมี่ระเบิดไปแล้วครับผมไม่ตื่นเต้นเลยเหรอเอาอีกเหรอ
สี
เอาสีอะไรนี้
ส้ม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 ปะปะปะ
ส้มส้มส้มโอเคส้มส้มส้ม
วาด
ส้มส้มส้มได้ นี่นะครับผลงานของเราครับ สีฟ้าสีชมพู สีฟ้าสีชมพูไม่ระเบิด สีเขียวไม่ระเบิด สีแดงไม่ระเบิด สีส้มระเบิด แล้วก็สีส้มอันนี้ระเบิดเต็มหน้าบ้านเราเลย โอเคจิมมี่วาดให้สวยๆนะเดี๋ยวใส่ต่อ เราเล่นกันมาจนถึงมืดแล้วถุงสุดท้ายแล้วนะจิมมี่สรุปมามาทำคนเดียวจิมมี่นั่งวาดจิมมี่เอาอีกเปล่าอันนี้อันสุดท้ายนะไปแล้วนะโอเคหนึ่ง สอง สามจะระเบิดจะจะระเบิดไหมครับ ไม่ระเบิดถุงสุดท้ายไม่ระเบิดอ่ะ ในที่สุดระเบิดได้จิมมี่ระเบิดดังปักถุงสุดท้ายจิมมี่ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอจิมมี่ เห็นได้ยินเสียงเปล่าได้ยินเสียงมันระเบิดปะนู้นอ่ะปัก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 โอเคถุงสุดท้ายจบแล้ว ป่ะหาข้าวกินกันจิมมี่ อะไรครับวาดอีกเหรอยังวาดไม่หมดอีกเหรอ ใส่อีกเหรอลูกเอาระเบิดอีกเหรอโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อกับจิมมี่บ๊ายบายก่อนจิมมี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.